เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดหนามแดง ตำบลหนามแดง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา นายประสิทธิ์ อินทโชติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา นำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี หรือ พอสว ประจำจังหวัดฉะเชิงเทรา ไปให้บริการตรวจรักษาสุขภาพแก่ประชาชน เพื่อถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยให้บริการแพทย์แผนปัจจุบัน แพทย์แผนไทย และด้านทันตกรรม ทั้งได้มอบชุดยาสามัญประจำบ้านพระราชทานแก่ผู้สูงอายุด้วย หน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิ พอสว ปฏิบัติงานโดยอาสาสมัครประกอบด้วย แพทย์ ทันตแพทย์ เภสัชกร พยาบาล และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ทุรกันดารได้รับบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึง อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีสมเด็จพระเจ้าพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงสืบสารงาน พอสว ต่อจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ปัจจุบันสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงดำรงตำแหน่งประธานกิตติมศักดิ์